ความฝันที่ยิ่งใหญ่เริ่มจากหมัดเล็กๆได้เสมอ เจ้าป่าตัวน้อยเกิดเมื่อวันที่ แปด กันยายน ปี สองพันหนึ่ง ที่กรุงเทพมหานคร ในวัยเด็กเจ้าเสือใหญ่หรือปริ้นเด็กชายปิยชาติช่วงสุพลใช้เวลาว่างกับเพื่อนๆ เข้าไปดูการซ้อมมวยที่ยิมมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมที่อยู่ใกล้บริเวณบ้านที่อยู่เป็นประจำ จนวันหนึ่งรุ่นพี่ที่เห็นหน้ากันจนชิน ชักชวนให้ใส่นวมชกกระสอบทรายเล่น จากนั้นจึงติดใจต้องมาซ้อมมวยเป็นประจำทุกวัน ประกอบกับช่วงนั้นเจ้าตัวชื่นชอบภาพยนตร์ของจาพนม นักแสดงคิวบู๊ชื่อดังมากเป็นพิเศษ เลยมีไอเดียลองนำท่าศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่เห็นบนจอยักษ์มาประยุกต์ใช้บนเวทีจริงอยู่เสมอ จากเรื่องสนุกกลายเป็นเรื่องจริงจัง สุดท้ายท่าแม่ไม้มวยไทยเข่าลอย พาเขาเดินทางมาไกลบนสังเวียนนักสู้แบบไม่คาดฝันมาก่อน เจ้าเสือใหญ่มีความเชี่ยวชาญในการใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยอย่างหลากหลาย เขามีสไตล์การชกที่เน้นความเร็วและความแม่นยำ ที่สำคัญเขามีทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้ มุ่งมั่นพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยเชื่อว่าความพยายามและใจสู้จะนำพาเขาไปสู่ความสำเร็จในฐานะแชมป์ได้ จากนั้นเจ้าเสือใหญ่ได้มีโอกาสโกอินเตอร์ถึงประเทศญี่ปุ่น รวมถึงได้รางวัลนักมวยไทยที่ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีไฟท์ที่ดุเดือดกับนักชกต่างชาติในศึกราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไฟท์ล่าสุดชนะน็อกเดนิสพูลิสในยกที่ สอง ทำให้เขาได้รับโบนัสพร้อมรับสัญญาไปลุย ONE Championship รายการใหญ่ ทุกยกคือศิลปะ ทุกอาวุธของเขาคือบทเรียน เจ้าเสือใหญ่เป็นนักมวยไทยยุคใหม่เวอร์ชันพรีเมียม และเขาพร้อมแล้วที่จะเป็นด่านพิสูจน์สำคัญของนักรบแฟร์เท็กซ์ One Fight Night สามสิบสอง